นี่ก็สวัสดีครับ <laughs> ออกมาแล้วครับนะ พบพ้อกันแล้ว ออกมาแล้ว ได้มาเลี้ยงแล้วครับนะ แต่ว่าพุ่นครับ ทีมงานปอทรายไปแล้ว มาแล้วครับนี่ นายหู มีคอกพ่อทราย คอกพ่อเตี้ยนะครับนะ คอกแม่ก้อม เจ้าของงัวไปไส เจ้าของงัว ฮะ ให้มันกินเนี่ย โอ้ มันกินโลด กินไข่นั่น หมู่นี่เด้ ฮะ หมู่นี่ไหม หมู่นี่ไปนำกันอยู่บ่ โอ้ ไป ไป ไล่เบิดนั่น เออ ไป ไป เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย นี่ ไป ไปดู เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย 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 ไปดู ไป ไป เฮ้ย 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 ไป เป็นหมู่บ่ได้หรือ ไป ไป ไปยากครับ ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปดู ไป ไป นี่หลายคอกครับ นายหูมาเลี้ยงให้แม่ก้อมนะครับนะ สี่คอกสามคนเลี้ยงครับนะ เฮ้ย เฮ้ย หยุดโดนครับ อาการกะไคแน่ละครับนะ คนเลี้ยง SanMinifarm กะเป็นติดเชื้อในลำไส้นะครับนะ <laughs> กินเห็ดกินหน่อไม้หลาย <laughs> จักอีหยังแน่ครับนะ กินข้าวบ่เป็นเวลานำ เป็นแผลนำครับนะ ก็บ่แน่ใจว่าอันใดกันแน่ครับ แต่ว่าก็อาการดีขึ้นแน่แล้วครับนะ พอไปเลี้ยงได้ ขังก็เป็นอาทิตย์ครับ แต่ว่าก็ลงคลิปให้ได้อยู่เรื่อยๆแล้วครับนะ อาจจะบ่เต็มตลอด แต่ว่าก็พอได้ลงให้ได้เบิ่งอยู่ครับเนี่ยมา มื้อนี้ก็มีคลิปเต็มแล้วครับเนี่ย ครับ อ่ะ ไป ไป ไปดู เฮ้ย <coughs> บ่ได้ปล่อยมาอาทิตย์หนึ่งหรือมั้ง หลายมื้อแล้ว มันสิ 4-5 มื้อแล้วบ่ บ่ มันก็บ่แล่นเด้ล่ะ ไอ้งัวนี่ เอ้ย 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 มันทันบ่เลย เฮ้ย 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 หญ้าเขียวก็มาครับ เอ้ย อยู่หลายมื้อครับ รักษาตัวนี่ก็ตั้งแต่วันไหนครับ วันอาทิตย์บ่ครับ เสาร์ วันนี้ก็ นี่วันพุธครับนะ เสาร์อาทิตย์ ศุกร์ วันศุกร์ เริ่มแต่วันศุกร์นะครับนะ ไปหาหมอในวันเสาร์ครับ เอ้ย ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธนะ ห้ามื้อครับ โอ้ เห็ดออกไปเยอะเลย เอากระต่าไปใส่เลย เห็ดตับเต่าก็ออกดีครับนะ แต่SanMinifarmบ่ได้ไป <laughs> อาจจะเบื่อเห็ดแล้วมั้งครับนะ <laughs> เห็ดเบื่อหน่อไม้ครับนะ สุขภาพบ่ดีครับนะ <laughs> แล้วไปสับก็ต้องมีการขุดการสับ อันนี้ดันหน้าท้องฮะ ลำเกร็งหน้าท้องนิดหน่อยอาจจะเจ็บครับนะ <laughs> อันนี้ต้องงดซะก่อน นี่เลี้ยงแต่งัวก็สิไหวบ่ครับ นี่มีจักรยานอะไรอยู่ครับ แต่ว่า เอ้ย ไปดิ เฮ้ย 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 เสืออยู่ครับ มึนขนาด เฮ้ย แจก็บ่มีนะครับ บ่ได้ถือมา เฮ้ย เฮ้ย อากาศร้อนแล้ว เป็นจั่งใดเฮา จะร้อนบ่ เอาเข้าฮ่มกันครับนะ เออ ก็มีอยู่ เป่งออกเรื่อยๆ เป่งในท่อนั่นล่ะ <laughs> สายคล้อง <laughs> เป่งสายคล้อง
ทางเอาท่อบ้าน
เออ
ท่อ PVC
ท่ออันละ 100 ฮะ
ท่อหยัง
เสียนา ท่อละ 100 ไหม ท่อปูนไหม
โอ้ ท่อปูน
แปดท่อได้อยู่นั่น
ข้างทางน่ะแปดท่อ
บ่ บ่ได้ข้างทาง กว้างตัดถนนเลยแหม
เออ ก็ตัดถนนนั่นล่ะ
แปดท่อ
ท่อหนึ่งมันยาวเท่าไหร่
ยาวได้วาบ่
บ่ถึงวาน่ะ เมตร 50 กันวาหนึ่งมันเป็นประมาณเมตร 50
สิประมาณเมตรหนึ่งละมั้ง มันบ่ยาวปานใด
แค่นี้
เออ ยาวบ่วะ น่าจะเมตรอยู่
เมตรหนึ่ง
มันบ่ยาวปานนั้นนะ ก้าวหนึ่งเมตรหนึ่งกันละ ท่ออันละเมตร
ท่อมันสิหัวในข้างท่อ
แม่น
มันสิบ่ไปในท่อดอก แม่นอยู่ น่าเอาอย่าหมากันอุดเดี๋ยวอุด
เออ เป็นซั่น กระสอบทรายอยู่ หกเจ็ดสอบแล้วอยู่นั่น บ่อยู่ อัดทั้งหน้าทั้งหลังก็บ่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปนำเราอยู่บ่ หรือว่าไปฮอดพุ้น แยกไผแยกมันคือเก่า
ไปทีแล้วหนองแขไปสุดอยู่เลยหนองแขไปใช่ไหม
เออ
หนองทางกกว่า
ตอนนั้นตัว เฮ้ย เฮ้ย
นั่งมัน
แม่น
ไปทางพี่บ่ได้ดอก ทะลุพุ้นแล้วสุดปัด
สุดปัดเข่าปั๊บ
ไม้น้อยเขาหั่นแหละ
ไม้ผู้ใด
ไม้ที่ลง
อยู่บันได
แค่นั้นล่ะ
แล้วมีแต่ไม้ไม่ใช่รัดจ้ะ
ไอ้ที่พอไปเลี้ยงมาเขาว่าไปเห็นที่ลงอยู่หั่น
โอ้ ไม้ที่นง
เออ
พูนอยู่สุดกุดพุ้น ไปกุดทางปาก ไอ้ทางป้อมลุพุ้น ปตค พุ้น ไม้ที่นง ไปบ่ได้ดอก มีเขา เขานาทรายนี่ เขานาทราย เขาสมัยกลาง
น้ำท่วมเบิดเลยเด้อล่ะ
จักแล้วบ่ฮู้
น้ำท่วมเบิดแล้ว
น้ำท่วมเบิดแล้วก็ปล่อยเลย ไม้ข่อย ไม้น้อยข่อยก็มีอยู่นั่นเด้ อยู่สุดกุดนี่
มันบ่ข้ามไปฝั่งพุ้นนะ
หมู่นี้มันข้ามอยู่สัมปะรัด ไป
สะพานเลี้ยวซ้าย
อย่าไป
แกให้ผู้ใดล่ะ
ไป
ให้สตรีบ่
บ่นะ
เลยให้พญาเดชไปทางโค้งให้ไผวะ
เลยไปทางโค้ง ให้พญาเดช ขวาหรือซ้ายซั่น
ที่สิไปพุ้นแล้วไป
อ๋อ ทางซ้ายก็มีไฮ่หลายคน ไฮ่โจดที่ปลูกอยู่คาน้อย
ไปให้แต่โจดไปนั่นล่ะ
เออ
บ่ให้มันเข้า มันไม่มีค่าน้อย
บ่ให้เข้าปานใดดอก
ยามแลงจังได้เข้าอยู่
เฮ้ย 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 อันนี้ก็บ่ได้เด้ ลงข้างทางบ่ได้เด้ เฮ้ย เฮ้ย ไป
ว่างัวมันเลี้ยงมันบ่ค่อยได้รัด ก็เลยปล่อยมาเลี้ยงให้เพิ่นนำ เพิ่นขายเหลือหกตัว ว่าจะขังมัน
เฮ้ย เฮ้ย ขัง ไอ้ขาย ของผู้ใดขาย
เลี้ยงเหลือหกตัว
ของผู้ใดขาย ของเราหรือของ โอ้ เห็นเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าอยู่มื้อหนึ่ง รถไถนานี่ มาแต่ไส มาแต่ทางพี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เลี้ยงง่ายอยู่
เลี้ยงง่าย บ่มีของหลาย
มันคือลูก ว่ามันโดดของเขาสวย ทั้งไปเลี้ยงไก่มันก็สิโดดตัวเนาะ
ก็ไปเลี้ยงไก่มันก็โดด
เลาะหั่น
บ่ มันต้องผ่านทางนั้นแหม มันต้องผ่านลงไปนั่นแหม ป้อมรู้ ผ่านลงไปนั่นมันกระโดดได้นะครับ ตัวใดมันเคยโดด แต่ว่าถ้าไล่ทันมันก็บ่เป็นหยัง ไล่ได้ไปนี่มันก็บ่ไกลดอกสวนน่ะ ถ้าไปรอจังหวะให้มันยืนมันกระโดด
เดี๋ยวเขาใส่บ่แข้งอยู่ครับ
โอ้
มันโดดอัน ยืนอยู่ซื่อได้โดด
เออ มันก็ยืนโดดแล้ว ยืนชิดเลย เกือบชิดพุ้นละ
มันก็ตกเสืออยู่โดดไปเลย อ้าว
เอาเพศแล้วครับ ไปไปไปพุ่น บ่ไปก็บอกมานะ ไปแล้วครับพุ่น พ่อทราย บ่ค่อยได้พ้อกัน ไปเลี้ยงนำกันก็จริงนะ แตกไปคือเอาครับ <laughs> ยามแลงยังพ้อ มื้อก็บ่พ้อ ครับ เออ เพลเรียบร้อยครับ เอา ไปไป ไล่บ่สะดวกครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งว่ากันครับนะ มา มื้อนี้ปล่อยงัวขังมาหลายมื้อครับ นะ ได้โอกาสปล่อยแล้ว มาเจอทีมงานพอดีครับนะ ออกนายหูกับมาเลี้ยงให้ทำแม่ก้อม ของพ่อรัฐครับ แล้วก็เจอพ่อทรายมานำกัน ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ